โจทย์ใหญ่สำหรับการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัยในช่วงเวลานี้อาจจะต้องไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่ากำลังมีการปรับตัวกันขนาดใหญ่ เพื่อให้เกิดความอยู่รอดและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของระดับอุดมศึกษาค่ะ คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับระดับมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นคะอาจารย์
คุณณัฐาครับญี่ปุ่นเป็นประเทศเกาะนะครับแล้วก็มีภูเขาไฟเพราะฉะนั้นเกิดแผ่นดินไหวอยู่บ่อยๆครับแต่วันนี้จะคุยกันเรื่องแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในวงการมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่นครับ
แสดงว่ากำลังมีแรงสั่นสะเทือนอย่างมากในระดับมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะ
เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับมีข่าวสองมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับคือสถาบันเทคโนโลยีแห่งโตเกียวซึ่งผมเคยไปเรียนมาอยู่ด้วยนะครับและมหาวิทยาลัยด้านแพทย์และทันตแพทย์โตเกียวสองแห่งจะควบรวมกันโดยตั้งเป้าว่าจะทำให้แข่งขันได้ในเวทีโลกครับข่าวนี้ถือเป็นข่าวใหญ่เพราะไม่เคยมีสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงนะครับขนาดใหญ่มาควบรวมกันแบบนี้ครับ
ปัญหาต้นตอของเรื่องนี้มาจากอะไรคะ
เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับญี่ปุ่นเคยมีผลงานวิชาการนะครับที่ตีพิมพ์เป็นอันดับสี่ของโลกนะครับแต่ระยะเวลาที่ผ่านมาไล่กันทีละสิบปีนะครับก็จะเห็นว่าอันดับของญี่ปุ่นเคยอยู่อันดับสี่ล่วงไปอันดับเจ็ดแล้วก็ล่วงไปเป็นอันดับสิบครับซึ่งทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นเห็นแล้วว่าปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับจึงมีความพยายามทำอะไรหลายอย่างซึ่งดูไปแล้วคล้ายกับประเทศไทยอย่างยิ่งเลยนะครับเริ่มตั้งแต่การรวมเอากระทรวงศึกษาธิการเข้ากับกระทรวงวิทยาศาสตร์ครับกลายเป็นกระทรวงใหม่เกิดขึ้นมามีการตั้งสภานโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีซึ่งประเทศไทยก็ทำแบบเดียวกันครับญี่ปุ่นยังตั้งเป้านะครับให้มหาวิทยาลัยของตัวเองนะครับเข้าสู่มหาวิทยาลัยระดับโลกให้ได้สามสิบแห่งครับแต่การกระทำก็ย้อนแย้งนะครับกลับไปตัดลดงบประมาณปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบปี และญี่ปุ่นนะครับก็ตั้งเป้าใหม่นะครับว่าไม่ต้องไปสามสิบแห่งขอให้มีสิบมหาวิทยาลัยติดอันดับหนึ่งในร้อยของโลกให้ได้โดยกระบวนการที่เกี่ยวข้องก็คือการเปลี่ยนสภาพมหาวิทยาลัยที่รัฐเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับให้เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐอันนี้ก็คล้ายกับประเทศไทยเช่นเดียวกัน
ถ้าดูถึงเรื่องการปรับความสามารถของมหาวิทยาลัยญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องกองทุนที่จะมาพัฒนาด้วยไหมคะอาจารย์
ญี่ปุ่นนะครับต้องใช้ไม้ตายโดยการทุ่มเงินก้อนใหญ่ครับ รัฐบาลญี่ปุ่นตีโจทย์ว่ามหาวิทยาลัยญี่ปุ่นพัฒนาไปได้ช้านะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีเงินทุนน้อยกว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำในสหรัฐอเมริกาครับรัฐบาลญี่ปุ่นจึง ตั้งกองทุนขนาด สิบ ล้านล้านเยนนะครับ เอาไปลงทุนในตลาดการเงินนะครับ หวังว่าจะได้ผลตอบแทนปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สามแสนล้านเยนนี่ครับ หรือประมาณใกล้ๆกับ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ จะเอามาให้มหาวิทยาลัยญี่ปุ่นจำนวนไม่มากนะครับ ปฏิรูปแล้วก็ไต่ขึ้นไปเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกให้ได้ครับ นี่คือเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดผลสะเทือนยิ่งใหญ่ เพราะแปลว่าต่อไปรัฐบาลญี่ปุ่นจะไม่ใช่วิธีหารยาวแบ่งเท่าๆกันอีกต่อไปแล้ว แต่จะให้เฉพาะมหาวิทยาลัยที่มีศักยภาพสูงจริงๆ ที่จะเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยระดับโลกครับ
ถ้ากลับไปดูเรื่องการควบรวมกันของมหาวิทยาลัยใหญ่สองแห่งของญี่ปุ่นกำลังจะนำไปสู่อะไรคะอาจารย์
ตอนนี้ยังไม่มีข้อตกลงกันว่าจะควบรวมแล้วออกมาหน้าตาแบบไหนนะครับ สูตรที่เป็นไปได้ก็คืออาจจะควบรวมกันแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ก็คือเกิดนิติบุคคลขึ้นมาใหม่ แล้วก็เกิดมหาวิทยาลัยใหม่เหลือมหาวิทยาลัยเดียวครับ กับอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือควบรวมเฉพาะตัวนิติบุคคลที่เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยครับ ส่วนตัวมหาวิทยาลัยก็ปล่อยไว้แบบเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ถกเถียงกันอยู่ ประเด็นของการควบรวมนะครับ น่าจะมีประโยชน์ที่พอเห็นได้ก็คืออาจจะมีการวิจัยนะครับ ที่ทำให้สองมหาวิทยาลัยนี้แข็งแกร่งขึ้นทั้งคู่ ยกตัวอย่างเช่น สถาบันเทคโนโลยีโตเกียว เก่งด้านวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์นะครับ ก็จะได้ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยแพทย์ ทันตแพทย์โตเกียวมา ก็ทำเป็น Big Data ด้านการแพทย์เอา เอ ไอ มาใช้นะครับ เกิดงานใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้ และที่สำคัญดูเหมือนว่าก็จะเล็งไปขอทุนปีละ สามแสนล้านจากรัฐบาลญี่ปุ่นครับ ดูว่าจะได้มาสักขนาดไหนครับ ทีนี้ประเด็นคงอยู่ตรงที่ว่าการควบรวมสองแบบนี้นะครับ มันมีจุดแข็งจุดอ่อนนะครับ ถ้าเป็นการควบรวมแบบรอบด้านเหลือมหาวิทยาลัยใหม่มหาวิทยาลัยเดียวนะครับ ตัวนี้อาจจะเกิดประโยชน์เยอะ เพราะทำให้ทำงานร่วมกันได้ใกล้ชิด แต่แรงต่อต้านจากการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเยอะด้วยนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ หากเป็นนิติบุคคลใหม่ แต่ว่ายังเหลือสองมหาวิทยาลัยเช่นเดิม ก็อาจจะแปลว่าควบรวมในนามเฉยๆ ทางปฏิบัติไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ตัวนี้ก็จะเกิดผลที่ได้ออกมาอาจจะไม่มากอย่างที่คิดครับ
เทียบจุดแข็งจุดอ่อนระหว่างมหาวิทยาลัยในสหรัฐกับมหาวิทยาลัยญี่ปุ่นแล้วมีความเหมือนความต่างอย่างไรบ้างคะ
ของอเมริกามหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำจำนวนมากเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะครับ มีรายได้หลากหลายจากค่าเรียนนะครับ จากงบประมาณของรัฐเงินบริจาค และเงินกองทุนที่ใหญ่มากนะครับ เงินเดือนของอาจารย์ขึ้นกับผลงานนะครับ และมีความคล่องตัวมาก ในเวลาเดียวกันมหาวิทยาลัยญี่ปุ่น เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยที่เป็นของรัฐครับ ถึงแม้จะเป็นแยกออกมาเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับ แต่รัฐก็ยังเป็นเจ้าของอยู่นะครับมีรายได้จากรัฐเป็นใหญ่พึ่งพางบประมาณของรัฐ เงินเดือนอาจารย์ขึ้นตามระบบอาวุโสครับ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยดึงดูดทำให้ไม่สามารถดึงอาจารย์เก่งๆจากต่างประเทศมาได้มากนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับคือติดระบบราชการครับ ตัวนี้ทำให้การทำงานต่างๆไม่คล่องตัว เพราะฉะนั้นการควบรวมมหาวิทยาลัยอาจจะแก้โจทย์ได้บางส่วน แต่ก็จะเหลือโจทย์ที่ยังคง เหลือไว้อยู่เช่นการติดระบบราชการถ้าหากภาครัฐไม่ร่วมแก้ไขด้วยลำพังมหาวิทยาลัยนะครับแก้ไขก็อาจจะไม่เป็นผลสำเร็จมากครับ
ไทยจะได้เรียนรู้อะไรจากการตัดสินใจของญี่ปุ่นในครั้งนี้คะ
ไทยและญี่ปุ่นอยู่ในแรงกดดันนะครับของการเปลี่ยนแปลงมหาวิทยาลัยระดับโลกเหมือนกันนั่นก็คือการจัดอันดับครับของไทยนะครับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดยังเข้าไม่ถึงสองร้อยอันดับแรกของโลกครับโดยเฉพาะเมื่อมหาวิทยาลัยต่างประเทศใกล้บ้านนะครับเช่นมาเลเซียเวียดนามค่อยๆแซงหน้าเราไปครับอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เพราะฉะนั้นการที่ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ในระบบอุดมศึกษาเกิดการควบรวมมหาวิทยาลัยนะครับก็อาจจะเป็นตัวอย่างว่าในอนาคตนะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันในประเทศไทยอาจจะไม่ใช่การควบรวมก็ได้แต่หมายถึงการที่รัฐบาลนะครับต่อไปจะคัดเลือกมหาวิทยาลัยไม่กี่แห่งนะครับที่จะให้เงินอุดหนุนมากๆเพื่อให้เป็นมหาวิทยาลัยอันดับโลกครับซึ่งกรณีแบบนี้นะครับก็จะมีโจทย์คล้ายๆกันอีกเช่นเดียวกันครับว่าถ้าหากภาครัฐนะครับยังไม่ปล่อยให้มหาวิทยาลัยมีอิสระมากพอนะครับยังเป็นระบบราชการอยู่ก็จะทำให้มหาวิทยาลัยไทยปรับตัวไม่ทันแล้วก็เกิดปัญหาคล้ายๆมหาวิทยาลัยญี่ปุ่นแต่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดที่มีเงินน้อยกว่าเยอะครับ
เอาละค่ะเรื่องของการศึกษานะคะซึ่งประมาทไม่ได้เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการสร้างคนและอนาคตของประเทศค่ะเราก็น่าจะได้เรียนรู้จากกรณีของญี่ปุ่นด้วยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ